อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ซื้อขาย ID เกม ROV ต้องนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 บริการซื้อขายรหัสเกมราคาถูกเริ่มต้น 50 บาท รับซื้อ ID ราคาร้อน ย้ำราคาร้อน รับเงินทันทีหลังจากตกลงซื้อขาย เพจดีบริการดีบริการ 24 ชั่วโมง เพจแท้ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม และวันนี้ครับเรามี combo ครับผม3 Demon 4 Support นะครับผม ก็ใช้ตัวละครดาร์ซี่แอนเนตอลิสเซฟิล่านะครับโอเมนเพต้าช้าง ม้ามาลอดวีล่านะครับผม ก็เป็น combo ของคุณน้องมาคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ต้องจัดไปสักหน่อยนะฮะผมว่า combo นี้น่าจะเล่นง่ายครับไม่ต้องแบตแดงก็มีแรง skill แน่นอนนะครับผม ไอเทมชิ้นแรกก็เป็นมงกุฎแรงอยู่แล้ว ไปจัดไป เราก็ได้ ช้างน้อยแป่นๆมาด้วยนะครับผมคือตอนนี้เราจะขึ้นเป็น ก็อยากจะขึ้นเป็นนอร์แมนมาก่อนนะครับผมเพื่อทำการแบก แต่ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับ แบตไม่แรง เอ้ยแบตไม่แดงจะแรงได้ไงแต่วันนี้แบตเขียวๆหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่ต้องสงสัยครับผมให้แบตเขียวบ้างสักคลิป2คลิปนะฮะ <laughs> ไม่งั้นคือแบตแดงนี่คือดึกดึกนะฮะ ไป เจอบ้านนี้ครับไม่ลงตัวครับไม่ลงตัวก็จะตึงๆหน่อยนะฮะ ต้อง คือ combo นี้ก็เป็น combo ที่ดีนะครับผมเรามี Demon นะครับความเสียหายจริง แล้วก็ มีฟอร์เรนนะครับผมที่เป็นตัดเลือดในตัวแล้วก็มีความเสียหายจริงเหมือนกันนะครับแล้วก็มี support กันตายแล้วก็มีช้างล้างสถานะ ก็เป็น combo ที่ดีนะครับผม ซื้อไปเลย โอ้โห กิลเดอร์มา จับยัดไปก่อนเลยครับผม ไป2 ดาว3ตัว ไม่ไหวก็ให้มันรู้ไป เกียไป ดูแรดแบบจุกๆเลยครับผม แรดมีมงกุฎครับเหมือนใส่สนับมาที่มือนะผมอ้าว ดูดินี่หูยสนับมือชัดๆนะฮะ ยัดหน้าเข้าไปนี่เกือบตายนาคอสนะ มา โอเคงั้นก็ พักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลงเท่านี้ไปก่อนผมว่าน่าจะชนะแหละ2ดาวตั้ง3ตัวนะครับผม เจอบ้านนี้ก็ไม่เป็นไรน่าจะชนะอยู่นะ โอเคไม่เจอครับเจอบ้านที่ไม่ได้ลงตัวนะครับ เป็น20แล้วตังก็ดีดมาเป็น32 บาทโอเค ซึ่งคอมโบนี้ก็ แจ่มอ่ะเรียกได้ว่าก็โอเคอยู่ แอนเน็ตอีกตัวเดี๋ยวค่อยซื้อละกันนะครับเพราะว่า เน้นขึ้นเวลไปก่อน ทำแค่2ดาวก็พอ ดาวเดียวก็ ฮิวแรงหูดับตับไหม้ละ2ดาวก็ให้มันอึดขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับผม <coughs> ถ้าได้หินนอร์แมนมายิ่งดีนะครับผม แต่ปกติเมื่อก่อนผมก็เคยเล่นนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ช้างไงใช้เทนแทนนะครับผมก็เลยเป็น3นอร์แมน ก็จะอึดๆหน่อยใช้ของ คอมโบนี้ก็ต้องมีของสักนิดนึงนะครับโอเคครับได้เป็นทางด้านของ ไอเทมย้ายมานะครับผมมีประโยชน์มากๆครับเพราะเรามีเพต้าครับผม สบายแล้ว เอาวีล่าไปก่อนเลยนะผม ว่าไฮเตะผมนี่ ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอฟอเรนติโนมานะครับเนี่ย ถ้าฟอเรนติโนมานี่สบายละ นี่ไงฟอเรนติโนที่เราถามหา มันแทงกิลเดอร์เราล้มไปแล้วครับผม ตัวละดู damage มีแล้วตัวเดียวแหละ แล้วตายแล้ว เหลืออาดูอินตัวเดียวแบกได้หรือเปล่าดูทรงแล้ว ยัดหน้าไปไม่น่าได้ครับโดน ค้างคาวจิกหัวไปครับตายไปเลย อาเคียวครับ ถึงแม้จะเป็น support เราก็ใช้เคียวด้วยก็ได้ก็ดีนะครับผม กันตาย2ชั้น มั่นใจยิ่งกว่า โอเค
What is my target?
3นอร์แมนไปก่อน ให้แลสแบกไปก่อนครับฟอเรนติโนไม่มา ไปบ้านนี้ก็มีที่ย้ายเหมือนกันเลยครับเนี่ยไปไงนี่ไงแลสงัดไปก่อนหนึ่งที มวยวัดของเรานะอีกทีได้ไหม ขอหมึกตัวเนี้ยแบบอ้าวไม่ทันนะ เนี่ยอ้าวโอ้โหไม่ได้ต่อยนะครับผม สวยเลย แพ้อีกสิ support ตีกันนะครับผม เป็นการตีกันของ support นะฮะ ลบไป
I'm through with games.
ฟอร์เรนมาละอลิสด้วย
Do you need a friend?
แล้วก็อันนี้ฟอเรนติโนครับใส่ไปให้หมดเลยครับผม ตัวแบกของเรา อัพขึ้นไปเลย ใช้ไปก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาเทลมาลงก่อนดีกว่านะ อย่าล็อกไว้ก่อนนะ ย้ายลอเลี้ยวมาแล้วก็ไปแทงทางด้านของฮายาเตะนะครับผม เราอุตส่าห์อัพฮายาเตะมาเราก็ขอใช้เขาสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็ต้องขายเขาทิ้งละเราใช้เทลดีกว่ามั้ง
The universe unfolds around me.
โอเมนครับ อันนี้ก็
I will see my destiny to the end.
มา เจอทางด้านของบีทแล้วก็มีฟอร์เรนนะครับผมมาแล้วนาคอสมาแล้วฟอร์อ้าวตอนนี้ต้องโดนแล้วครับผมเมื่อกี้เป็น support ตีกันนะตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้วครับเราลงมาตัวบึ้บปั๊บ นี่ไงลบไป16ครับ แม่ สบายตอนนี้เรามีตัวแบกและสบายใจแล้วครับผม เพต้ามาแล้ว ขายดูอินทิ้งไปซะละ ไม่งั้นจะได้เป็น2 fighter ไปก่อนนะครับผม ตอนนี้คือเราไม่มีพลังงานนะ ไม่มีพลังงานให้เพต้าก็ ตีชิวๆไปก่อน แล้ว <coughs> ถ้าเราได้ เซฟิล่ามาเราก็จะลงเป็น4 support ไปก่อนเลยนะครับผมเพื่อความโหดนะครับ โอ้โห sup ฟ้าพอดีเลย ให้ช้างครับโอ้โหอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ครับเนี่ยดูตานี้ดิ item มันแบบเข้าแบบโดนใจอะครับคุณผู้ชม แล้วก็ฟอเรนติโน่2ดาวด้วย บอกเลยคำเดียวว่าบันเทิงครับผม <coughs> บันเทิงของแท้
How may I help you? The universe unfolds. How may I help?
มา
The universe
ปั๊บเจอบ้านนี้ครับย้ายรอเรียวมาเหมือนเดิมแล้วก็ แทงฟอเรนติโนตายหายไป ช้างล้างไปครับสวยๆครับเฮนเนตฮิลไป มาเพตาเป่าครับเป่าช้าแต่เป่านะนี่ไงครับผม บ้านนี้ย้อนนี่รัวเลยนะครับผม ยิงรัวเลยเหรอช้างล้างไปก่อนตายนะครับผม สวย น่าจะชนะอยู่แหละ คงต้องเอาพลังงานเล็กนะครับ ถ้าอันนี้ยังพอใส่เพต้าได้แล้วก็ใส่ช้างได้ แต่ถ้าซับนี่ก็ต้องรอให้นี่อย่างเดียวเลยนะ มาหลอดนะแต่ขอเป็นนี่ละกันซับเล็กนี่แหละ นี่ครับ <coughs> เพต้ายังได้เป่าเร็วกว่าเดิมนะครับผม หรือถ้ามีของพลังงานที่ดีกว่านี้เราก็จะไปใส่ให้ เรียกว่าอะไรอะ เอานี้ไปใส่ให้ช้างได้นะครับผม นี่ครับแบ่งพลังงานให้เพื่อนสักหน่อย เพต้าเป่าครับผม ปรืดไปอีกตัวหนึ่งเป่าปรืดไป โอเคไหวอยู่ ตัวนี้คือเราต้องการเซฟิล่านะครับผม ตอนนี้เราจะไม่ได้เอา หัวทองลงนะ ไม่ได้เอาดีแลกลงนะฮะเพราะว่า เราจะใช้เป็น3เมตรด้วยนะครับ ได้เพต้า วีล่าแล้วก็ตัวของดาซี่นะครับผม <coughs> นี่เผ่าเดมอนผมนี่จะไม่รวมร่างกันเลยไงเนี่ย ดู ยังดีนะออกมาคู่กันนะครับผมตัวของมาลอดนะ ยังไม่เจอกันสักทีนะบ้านข้างบนนะ โอ้โหสวยเลย เป่าปะเนี่ย ปืด โอเค สวยนึกว่าจะแพ้นะครับผม แทงคู่นี่ไงโหฟอเรนติโนยังแบกนะครับผม damage เข้าไปแล้ว 3-4 หมื่น โอ้โหสุดยอด นึกว่าจะแพ้ เพต้า2ดาวเลยรวมร่างไปแล้ว เอาวีล่าไปใส่ตรงนี้ดีกว่านะครับผม เมื่อกี้โดนย้ายไปนะแอนเนตนะ เลยโดนแทงไปเลยนะครับ
I want this to be fun for the both of us.
ปึ๊บมาเจอบีทกับฟอร์เรนอีกแล้วนะครับผมมีม้าด้วยแต่ไม่ต้องกลัวครับฟอร์เรนติโนผมโหดอยู่แล้วนี่ไง ช้างล้างไปแบบชิวๆฮะเพต้าเขาเป่ามาแล้วปรืดอย่างไม่ตายนะครับผม อย่างอึดนี่แทงไปอีกหนึ่งทีโอ้โหลบไป21นะครับผม ตอนนี้คือเราแบบชนะรัวๆนะครับบ้านบนก็ชนะรัวๆเหมือนกันครับยังไม่เจอกันเลยนะครับผม <coughs> ยังไม่เจอกันเลยนะ ลงเป็น4ฟอร์เรนไปก่อนเลยละกัน โอ้โห มีเทนมาแล้วนะครับผมมีมงกุฎด้วย ของฟูเลยครับเทนเขานะ ฟาดแล้วนาสั่นแน่นอนนะ เราต้องรีบลงเป็น support ให้ได้นะครับผม ลง9ตัวไปแล้วด้วยโอ้โห <coughs> ไอเทมเรามาเลยครับผม สมุดเขียวทอยแล้วก็ มีเคียวด้วยนะ ถ้าหมามานี่ยังโหดนะครับผม ถ้าม้ามานี่ฟูละโอเคละสบายใจแล้วครับผมม้าเรามีของแล้วไป ตอนนี้ก็ จัดแบบนี้ไปก่อนนะครับผม ปั๊บโอ้โหเจอกันแล้วฮะ ปึ๊บเพตาเปล่าไปครับผมปรืดฟอเรนติโนแทงซ้ำครับโอ้โหยังติดเคียวอยู่น่าเสียดายครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเพตาเป่าตรงได้อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเรามีสมุดเขียวไง ปราบไปครับผมโอเคครับเหลือแค่หมึกน้อยตัวเดียวยืนตีกับช้างอยู่แน่นอนว่าช้างเราต้องไม่ตายแน่นอนครับเพราะมันอึดเหลือเกินเพตาเราก็จะพลังงานเต็มแล้วก็ พ่นไปอีกรอบปรืด อย่าบอกนะว่าจะเสมอไม่เสมอหรอกนี่ไงโอเค เจอกันสักทีนะครับผม โอ้โหตัดเลือดครับสบายแล้ว ตอนนี้เพต้าผมจะแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับผม เรามี ตัดเลือดแล้วโคตรแรงแน่นอน โอ้ดูเซฟิล่าดิครับ เซฟิล่าไม่ยอมออกนะครับผม
Universe unfolds around me.
ถ้าเซฟิล่าออกเนี่ยคือเราเป็น support ได้เลยไง
What is my target?
แล้วก็ รีบลงอัพคือเลเวลขึ้นไปก่อนแล้วกัน ครับเจอบ้านนี้นะครับผม มีม้าที่มีสมุดเขียวอีกแล้วเพต้าเป่าไปปลืดโดนไปดีครับ โอเคครับรอความตายได้เลยนะ เพต้าไปอีกรอบหนึ่งปืดไปครับผมอ้าวซวยแล้วซวยแล้ว ม้าเขาตีไอ้นี่เราตายครับผม ตาย ตายไหมเนี่ย โอ้โหกระทืบทีเดียวตายคู่เลย โคตรแรง ม้าตัวเดียวนะครับ เกินไปแล้ว โอ้ เซฟิล่าไปไหนครับเนี่ย เกินไปในตัว4 บาทเนี่ย ไม่ออกเลยนะ มา ตอนนี้เนี่ยยังอยู่หัวกระดานใน turn ที่18นะครับแล้วก็ ยังไม่มีใครแตกด้วยนะ ออกจะตึงๆหน่อยนะครับวันนี้ มาครับเจอ เดมิกอส โอ้โหช้างโดนบ้าครับแต่ว่ายังล้างได้นะครับผมเป่าไปครับจังหวะนี้ นาคอสมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เป่าม้าไปปรืดตาย โอเคชนะอยู่ ป๊าบลบไป15เสียวๆหน่อยนะ เหลือ7นะครับผม รอม้าเนี่ยถ้าม้ามาคือโหดเลยนะ ของรอมากมากนะครับผม ม้าก็ไม่มา
I am the Ghost Walker.
ม้าก็ไม่มาตัวก็ ไม่มา มา เจอเอลครับ หมามานี่โคตรฟูครับสวยแล้วมาแล้วครับผม เป่าไปก่อนครับตัดกำลังไปก่อนครับ โอเค ถึงจะแพ้แต่ขอแพ้ไม่เยอะได้ไหม โคตรแรงนะครับ หมาเหลือกี่ตัววะเนี่ย ทำไมไม่เจอเลย เหลือตั้ง5ตัวนะครับ เจอเดมอนตบไปนะอุตส่าห์ชนะมาและมาโหย บนถึงก็มาสักทีนะครับผม ไป เดมอนไปก่อนนะครับ <coughs> อันนี้ก็ให้ม้าไป ม้าไป หรือใส่อันนี้ทอยนี่ให้ ถ้าใส่ช้างมันก็จะได้ล้างเนาะ นี่ต้องให้เพต้าแหละ ไม่มีของนะครับ ดูซิว่าได้อะไรครับดวงเราจะดีอยู่หรือเปล่านะครับผม มา บัตรอัพดาวครับผมสวย มาถึงก็2ดาวในทันทีทันใด แต่ก่อนอื่นคือ เซฟิล่าอยู่ไหนครับ อัพม้าไปเลยครับ อันนี้ม้าต้องโหด ให้ม้าไปก่อนแล้วกัน ช้างมี ไอ้สปาร์เดียวก็พอมั้ง น่าจะได้ skill อยู่แหละนะครับผม เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวแล้วม้าเราใส่ทอยไปนะตัวพระเอกเรานะค้ำไป เจอทางด้านของบีทแล้วก็มีฟอร์เรนครับ ตีถือไปก่อนครับเพต้าเป่าไปสดชื่นไปครับหายไปเลยอ้าวเฮ้ยเจอหมึกตัวนี้ไปตายไป ตีไปครับม้าเราโคตรแรงครับตี ตี โอ้โหโคตรแรงนะครับผม ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายกันหมดแล้ว รอลงเป็น support อยู่นะครับดีนะ demon มาก่อนนะครับผม <coughs> ขาดแค่2ตัวนะ พลังงานครับ นี่ดีกว่า โอ้ไม่มาสักที อันนี้ ให้ช้างไปครับอันนี้เพต้าไปแล้วจะได้เป่าไปเลยนะครับผม มา พร้อม นะครับ เจอบ้านนี้อีกแล้วนะครับผมแต่มันไม่เหมือนเดิมนะเพต้าเราเป่าไปก่อนครับปืด5-6ตัวครับตอนนี้สวยสบายแล้วหมาเรายืนชนกับหมาอยู่นี่ตีกระทืบไปหรือหมาเขาตัวเดียวอลิสบายไปครับผม น่าจะชนะแล้วแหละโอเคครับผมเกิดขึ้นมาต้องตายแล้ว เป็นไงล่ะ เมื่อกี้เราโดนม้าเขาตบไปไงคราวนี้เรามาตบคืนแล้วนะผมเอาม้าค้ำไว้เลย คือตอนนี้ต้องการเซฟิล่านะครับผม
Blade fires.
เหลือ2ตัว เหลือ6บ้านสุดท้ายนะครับ น่าจะชิวๆอยู่นะเดี๋ยวที่ย้ายเนี่ยเราให้กับ มาหลอดไปนะครับผม รอฟอเรนติโน่ปลดระวังก่อนนะ ปั๊บ โอเคครับบ้านนี้มีหมาย้ายมาครับผมนี่ไงแต่ไม่มีสมุดเขียวไง ไม่มีสมุดเขียวไง ตายอยู่แล้วตายอยู่แล้วไม่ต้องห่วง อ้าวหมาเราตายก่อนเฉยเลยงง <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ยังชนะได้อยู่นะ งงเลย หมาเราตายก่อนนะครับหมาเรามีสมุดเขียว ตายง่ายจัด โอเคแตกไป คือเซฟิล่าเนี่ยมันจะไม่โผล่หัวมาให้ผมจริงใช่ไหมครับ มาละเซฟิล่า
Pervades everything.
<coughs> โอ้มาพร้อมกันเลย มาพร้อมกันเลยอย่างนี้สบาย
Is the
แล้วนะครับ
all life.
แล้วก็ลงตัวนี้ไป
Need a friend?
แล้วก็ใส่ของให้ปึ๊บโอเคครบ ไปครับเจอทางด้านของบีทฟอร์เรนแล้วก็มีเอลนะโอมีม้ามีเทนครบสูตรครับเพต้าเป่าไปก่อนเลยครับมีตัวอะไรก็ช่างแต่ว่าเราจัดการไปก่อนแล้วนี่ครับโอ้โหเทนเขาสับมาแต่มีโล่ support ครับเหลือมากระทืบหน้าไป แตกไหมเนี่ยเกือบแตกนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ เสียวแวบเลย ตอนนี้ม้าเราโหดแล้วนะครับม้าเรามี support คุ้มกะลาหวยชั้นหนึ่งนะครับผม แล้วก็ของที่โคตรจะดีโห แบตไม่แดงก็แรงได้นะครับคุณผู้ชม อยากซื้อทุกตัวเลยนะครับผม ตอนนี้คือได้ของอะไรก็ได้แล้วนะดาบอะไรผมก็เอาแล้วตอนเนี้ยคือมันฟูแล้วมีแค่นี้ก็ฟูแล้ว สบายสบาย หรือถ้าได้แหวนก็ เยี่ยมเลยนะครับผมเราจะลง เทนไปนะ ตอนนี้ก็มี เดมอนฟอร์เรนนะครับแล้วก็เอลนะบ้านหนึ่งนะแต่เราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเรามีช้างล้างนะครับผม อีกบ้านหนึ่งก็จะเป็นบีท เดมอนนะครับแล้วก็มีเทลเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับเราก็มีช้างล้างเหมือนเดิม แล้วก็มีม้ามาคุมกะลาหัวเรียบร้อยนะฮะ item ครับ ปั๊บโอ้ตัดเลือดนะครับผม
Magic pervades everything.
มาอีกตัวนะ อันนี้ให้ช้างดีกว่าเนาะมันรับตีนนะครับ อันนี้ก็ ยัดมาหลอด ใส่ไปเท่ๆไม่รู้จะได้กระโดดหรือเปล่านะขอให้ช้างล้างเร็วๆแล้วกันนะจะได้ไม่โดน damage เยอะนะครับผม มาครับเจอทางด้านของบีทเดมอนนะครับผม ปั๊บม้าเขาก็ฟูอยู่นะครับมาหลอดเราว่าไงเพื่อน กระโดดดีครับผมปั๊บปังไปก่อนนะครับผมโอ้ สบายสบายนะครับ ชิวๆ นี่ไงถึงกับแตก มาหลอดเรายังได้กระโดดอยู่นะเพราะช้างเอาล้างทำเวลาอีกบ้านหนึ่งเจอซัวสำรองเรานะครับตบไปยับเลยนะครับผม แตกหรือยังไม่รู้นะ น่าจะยังนะครับผม ของแท้งแล้วกันเนาะ อันนี้เลย คือสบายๆครับเราไม่ต้อง โยกตัวอะไรนะน่าจะชนะอยู่นะ โอเคครับ ไม่ต้องดูด้วย
Only you can prevent glade fires.
มา ไป ปึ๊บเฮต้าเป่าไปครับ ปรืดสดชื่น โอเคหมากระทืบเหลือหมาตัวเดียว แตกแล้วล่ะเกิดขึ้นมาเลยปึ๊บ ลบพึบภาพ อ๋อ ง่ายดายสำหรับคอมโบนี้ อะไรครับเนี่ยไวเหลือเกิน หาตัวก่อน เผื่อได้3ดาวเท่ๆสักตัว ไม่มีนะครับผมโอเคไม่เป็นไร นี่ Demon support นะครับผมแล้วก็ใช้ช้างนะครับ ที่หนึ่งเลยครับผมเพราะว่าของเราก็ดีอยู่พอสมควรนะแต่บ้านอื่นก็ของดีนะ บ้านอื่นก็ของดีแสดงว่าคอมโบนี้ก็โหดใช้ได้ในกันเหมือนกันนะครับผม ถ้าของเราดีนะครับ support Demon 2 Foreign แล้วก็ใช้ช้างล้าง damage ล้างสถานะ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์คอมโบอะไรก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ